เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
นางคำเนตร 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 เจ้าขันพาข้าไปหาระงับเนตร อะไรวะเนี่ย พาไปไม่ได้เหรอ
ก็แสดงว่านางอาจจะไปตกอยู่แถวอัญมณีนะสิขันเลยพาเราไปหาไม่ได้
วาลินทำยังไงดี พอข้าทุกคนถึงได้กระจายหายไป
นางคงไม่เป็นไรหรอกนายท่าน ข้าเห็นยายตุ๊กแกเอาหางรัดไว้อยู่ เดี๋ยวค่อยออกไปตามหาก็ได้ เฮ้ว่าแต่ตอนเนี้ย ท่านจะไม่ลองใช้พลังของตัวเองหน่อยเหรอ
จริงสิ ทำไมเมื่อคืนข้าถึงมีพลังขนาดนั้น
เฮ้ เป็นไงบ้าง
ข้าไม่เคยใช้พลังนี้มาก่อน แต่มันกลับตอบสนองต่อตัวข้าโดยที่ข้าไม่ต้องฝึกด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไงกัน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ มารตะไลเหรอ
วาลิน ไม่ใช่แค่ข้ามีอาวุธนะ พลังของข้าก็เพิ่มขึ้น
โอ้ โห โอ้ยสุดยอดไปเลยนายท่าน เฮ้ย อย่างนี้ท่านก็งัดข้อกับข้าได้แล้ววะสิ โอ้โห
คงงั้นแหละ
นั่นใครน่ะ มารตะไลเหรอ ใคร
มีคนในถ้ำ
นี่นายท่าน อาจจะเป็นศัตรูก็ได้
โอ้ พลังข้าขนาดนี้ยังต้องกลัวอะไรอีกอะ
นั่นไม่ใช่มารตะไลนี่
เดี๋ยวนะ มีม่านพลังสะกดเอาไว้
จริงด้วย เฮ้ย เหมือนมีคนในนั้นจริงๆด้วย วาลิน
จ้าจ้า
เจ้าเคยบอกข้าว่า สมุนของโยคีดำชื่อมารตะไล ข้าได้ยินคนในนั้นเรียกชื่อมารตะไล เจ้าเปิดถ้ำให้ข้าสิ
ข้าว่าไม่ไปยุ่งจะดีกว่านะนายท่าน
อ้าว หากคนในนั้นเกี่ยวข้องกับมารตะไลจริงๆ เราก็จะได้รู้เรื่องของโยคีดำมากขึ้นไง บอกให้เปิดก็เปิดเถอะนะ ข้าขอสั่ง
โอ้ยตามบัญชานายท่าน เรียบร้อยเข้าไปได้เลยนายท่าน
พวกเราเป็นใคร ต้องการอะไร
ข้าได้ยินเจ้าเรียกชื่อมันตะไล
มันอะไรยังไม่กลับมา
แล้วท่านเกี่ยวข้องอะไรกับมันตะไล
ถามทำไม พวกท่านเป็นเพื่อนของนางเหรอ
ไม่ใช่หรอก นางอยู่ฝั่งศัตรูของข้า
จริงเหรอ งั้นช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยนะ นางขังข้าไว้ในนี้ แล้วนางบังคับข้าให้เป็นผัวของนาง จะดีมากเลย ถ้าพวกท่านช่วยปล่อยข้าไป ข้าจะได้ไปตามทางของข้าสักทีนะช่วยข้าด้วยนะช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยนะ ช่วยข้าด้วยนะ
อย่างนี้นี่เอง ได้สิ ออกไปกับข้า
เฮ้ย ขอบใจนะ ขอบใจเจ้ามากนะ
เอาละ ท่านเป็นอิสระแล้ว
ข้าขอบใจเจ้ามากนะ แล้วเพื่อนของเจ้าหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อสักครู่ ยังเห็นเดินออกมาด้วยกันอยู่เลยอะ
เอ้ยหมายถึงข้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ววาลินอย่าไปแกล้งเขาดิ รีบไปกันเถอะ โชคดีนะท่าน
เจ้าก็เช่นกันนะ
ไปที่ไหนดีวาลิน
ไปที่ไหนดีนะที่จะได้เจอทุกคน
เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
ไปที่ไหนดีนะที่จะได้เจอทุกคน
พ่อขอมอบนามให้เจ้าทั้งสองตามนิมิตของเราทั้งสองขันแก้ว
พระโอรสขันแก้ว ช่างเป็นชื่อที่ไพเราะเหลือเกินเพคะเจ้าพี่
พ่อขอให้เจ้าปลอดภัยนะ ลูกพ่อ ขันแก้ว ขันแก้ว ขันแก้วลูกพ่อ
ท่าน รู้ชื่อข้าได้ไง
ขันแก้วลูกพ่อ
พ่อ หมายความว่ายังไง
พ่อเป็นเสด็จพ่อของลูก แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง ว่าเจ้าชื่อขันแก้ว ชื่อนั้น พ่อเป็นคนตั้งให้เจ้าเอง
รู้จักโหนทิพจักร
โหนทิพจักร ทุกคนยังมีชีวิตอยู่เหรอ เป็นไปได้ยังไง พ่อไม่คิดไม่ฝัน ว่าพ่อได้เจอลูก พ่อคิดถึงเจ้านะขันแก้ว พ่อขอโทษ ที่พ่อทิ้งเจ้าไปขันแก้ว
เสด็จพ่อ
พ่อขอโทษ
พี่วรรณรัตน์ พี่วรรณรัตน์ น้องกลับมาแล้วจ้าเตรียมของโปรดให้พี่เต็มเลย พี่วรรณรัตน์ พี่วรรณรัตน์อยู่ที่ไหนจ๊ะ พี่วรรณรัตน์ ม่านมนต์สะกดของข้าหายไป ใคร กันทำแบบนี้ พี่วรรณรัตน์
ขันแก้ว ลูกได้เจอลูกน้องของพ่อทั้ง4คนแล้ว แล้วลูกได้เจอแม่กับน้องสาวของลูกหรือยัง ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ไม่พระเจ้าค่ะ ลูกยังไม่เจอทั้งสองเลย ลูกหวังว่าจะตามหาทั้งสอง หลังจากที่ฆ่าโยคีดำได้สำเร็จ
ขันแก้ว พ่อขอโทษนะ ที่ทำให้เจ้าเติบโตแต่เพียงลำพัง
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ ลูกเข้าใจเสด็จพ่อ คนที่ต้องขอโทษ คือนางยักษ์มันตะไลกับไอโยคีดำต่างหาก
แล้วลูกจะเดินทางไปไหนต่อ พ่อขอไปด้วยนะลูก
ลูกต้องไปช่วยเพื่อนของลูกตามหาอัญมณีพระเจ้าค่ะ
อัญมณี หมายความว่ายังไงอะ ทำไมลูกรู้เรื่องอัญมณี เพื่อนของลูกเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าพวกเจ้า
เกิดอะไรขึ้น วาลินจัดการคนพวกนี้สิ เป็นไงบ้าง เสด็จพ่อ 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 เสด็จพ่อ
หากพี่ขัดขืนและส่งเสียงแม้แต่นิดเดียว น้องฆ่าพวกมันแน่
พ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
นี่ ข้าว่าคงไม่มีใครกลับมาที่นี่แล้วล่ะขันแก้ว
อะไรกัน ข้าเพิ่งได้เจอพ่อที่แท้จริงของข้าแท้ๆ
เฮ้ย คงเป็นนางยักษ์มาตะไลแน่ๆเลย นางไม่ปล่อยพ่อจะไปง่ายๆหรอก
ข้าจะไปช่วยพ่อของข้า มันต้องอยู่กับโยคีดำแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นายท่าน ท่านต้องมีพลังมากกว่านี้ก่อนนะ
แต่ตอนนี้ข้ามีพลังมากขึ้นแล้วนะ ข้ามีมรกต
โยคีดำก็มีโกเมนเหมือนกันนะ นายท่านใจเย็นๆก่อนเถอะนะ อย่างน้อยที่สุดท่านก็ได้รู้ว่าพ่อของท่านอยู่ที่ไหน ขอเพียงแค่ฆ่าโยคีดำได้ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ข้าว่าท่าน ตามหามุกดาก่อนจะดีกว่า
มุกดา
เราจะมุ่งไปที่ไหนก่อนดี อัญมณีเจ้าดีไหม
ข้าว่าข้าจะรีบไปภูเขาไฟให้เร็วที่สุด เพราะเป้าหมายถัดไปของพวกอสูรคงไม่พ้นที่นั่น
ข้ารู้แล้ว ว่าต้องตามหาคนอื่นๆที่ไหน มุกดาบอกกับศรีวิชัย ว่าสถานที่ต่อไปคือภูเขาไฟ
ถ้างั้นก็ไปกันเลยสิ
เจ้าขัน หากพาข้าไปภูเขาไฟที่มีอัญมณีไม่ได้ ก็พาข้าไปที่ใกล้ที่สุด
กับแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา
อุมบาลา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา ขอท่านอสูร จงคุ้มครอง อุมบา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา อุมบาลา ขอท่านเทพอสูร จงสถิตอยู่ที่เจ้า อุมบา
ท่านพ่อบ้านขอรับ ข้าเจอผู้หญิงแปลกๆสองคนนอนสลบอยู่ด้านนู้นขอรับ
งั้นพาเข้าไป
เอาไงดีขอรับ
ปลุกพวกนาง
เฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ตื่น
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่ชุมชนภูเขาไฟ
นี่เราตกลงมาอยู่แถวภูเขาไฟอย่างนั้นเหรอ ก็ดีนะสิ
ตุ๊กตุนตื่นสิจ๊ะ ตุ๊กตุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย พ่อบ้านคนพวกนี้มันไม่ปกติขอรับ
แหมมีผู้หญิงนอนสลบอยู่ตรงนี้ตั้งสองคนแต่งตัวก็แปลก แถมยี่นั่นเนี่ยยังผมขาวซะขนาดนั้น เจ้ายังจะถามหาความปกติจากพวกข้าอยู่อีกเหรอ
เจ้า
เฮ้ย ไม่เป็นไร ที่นี่ต้อนรับทุกคนเสมอ ตามเข้ามา
เอายังไงดี
ตามไปก็ได้จ้ะ ตอนนี้เรากำลังหิวพอดี
นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านกินคนใช่ไหมเนี่ย
ไหนบอกว่าเป็นตุ๊กแกแล้วจะไปกลัวอะไรแล้ว
<laughs> ไม่ใช่หรอก พวกเราไม่กินคน
ท่านมุกดา ดูนั่นสิจ๊ะภูเขาไฟ
อัญมณีต้องอยู่บนนั้นแน่ๆ
พวกท่านนั่งพักก่อนสิ ท่านไม่ไปกินกับคนอื่นเลย
ข้ายังไม่ค่อยหิวนะ
น้องสาวไปไหนจ๊ะ
พ่อบ้าน พ่อค่ะ พ่อบ้านช่วยฉันด้วยนะ
นี่ ข้ามีแขกไม่เห็นหรือไง เอาตัวมันออกไป
พ่อบ้าน พ่อบ้าน ช่วยฉันด้วย พ่อบ้านช่วยฉันด้วย พ่อบ้าน
ออกไป
อย่านะ
ท่านกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
ทำของหม่อมฉันโดนไอ้ขันแก้วมันบุกแล้วไหมคะ
พวกมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วสินะ
มันจะได้พาเราไปที่นั่นเราจะได้เข้าใกล้กับอัญมณีมากขึ้น
หวังว่าข้าจะไม่ต้องกลายเป็นตุ๊กแกปิ้งไปก่อนนะ
เห็นเพื่อนข้าบ้างหรือเปล่า
เห็นอยู่ข้างในไปเร็ว ไปเร็วอยู่ด้านในมานั่งพักก่อนนะ
เจ้าในฐานะพระโอรสย่อมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมเพื่อให้พ้นคำนินทาทั้งปวงเจ้าต้องรับผิดชอบโดยการอภิเษกสมรสกับพระธิดาทั้งสองของเรา
แต่ว่า
ไม่มีแต่
ไหนวาลินบอกว่าระงำเนตรตกมากับพวกเจ้านางได้ตายไปแล้ว ข้าจะไปหานาง
ขันแก้วอย่ามันอันตรายขันแก้ว
ไป
ขันแก้วเชื่อเราอย่าไป
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพัน ช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลกาอุสลาคำมุกดาโอเมน